ครับนะ เจ้าหน้าที่ก็วัดประชาชนก็วัดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเสียเปรียบเจ้าหน้าที่ไม่ใช่นะครับผมออกสามครั้งผมก็วัดสามครั้งนะครับนะ
ตรงไหมลูก
เจ้าหน้าที่เนี่ยทำตัวอย่างให้ดีไม่ดีโดนพักงานง่ายๆนะครับ
ตรงไหม
ตามไปตรง
อ่าตรง
ครับทุกคนจำไว้นะครับ สวนใหญ่กว่าเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่พนักงานไม่ได้ใหญ่เท่าสวนนะครับ
สำหรับเด็กและคนชรา
อ่าไม่ใช่ว่าคุณทำงานที่ดีคุณทำยังไงก็ได้คุณไม่วัดก็ได้ไม่ใช่นะครับ
ปัน
ทำงานหลายรายแล้วนะครับ
หันมาก่อนรอพี่คุณาก่อนพี่คุณาอยู่ไหนอะ
มาถ่ายรูป
วันนี้เรามากับใครมั่ง
ไม่น่าแบบบุมแบบมากเลยนะป๊า
คุณอากับลุงแบมกับมีกับป้าอ้าวแล้วพี่มี่ไม่มาเหรอ
มีก็มา
อ๋อพี่มี่ก็มาอ๋อนึกว่าลืมแล้ว ดูอะไรนะเลข
เลขอะไรลูก
ว่าเขาไปทางไหน
ร้อยเมตร
เลขเขาบอกร้อยเมตร
ไม่มีมาไปทางไหน
ไปทางนู้นไงเรามาแล้วร้อยเมตรไงหนูหนูก็ต้องขับต่อไง
เขาเล่นลูกบอลเหรอ
โอ้ยเราไม่ได้เอาลูกบอลมาเลยอะแบ่งปันลืม เราลืมเอาลูกบอลมา
อ่ะตามพี่คุณนาดีกว่า ไปดูดอกบัวกันเร็ว
โอ้ตายตายตาย มาจับมือกัน อืมดูนะมีปลาไหม
ปัญหาปูดีกว่าเอาไปย่างกินกันเถอะ
หอมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมนี่ถ่ายรูปแบบนี้ก็ได้ไหม
หอมมาก
ดอกบัวหอมไหมลูก ดมซิหอมไหม
กินดอกบัวไหม เฮ้ยเราแกะกินได้ไหมเนี่ยใครแกะ
ฮะ
อ้วนอ้วนอ้วน
น่าจะได้นะ แต่ไม่น่ามีเม็ดนะ
น่าจะหอมเหรอ
น่าจะหอมเหรอ
ไม่ดึงนะลูก
ลองตกนะ
สักพักพุ่งตัวลงไปน่าจะหอม
ป้าว่าลุงแบมคิดอะไรคิดอะไรไม่ดีแน่ๆ
โอเคปลานี่ไหมปลาใหญ่เลยไหม
เออนอกจากจะมีทุ่งดอกบัวแล้วยังมีฝักบัวให้เด็ดกินด้วยนะครับ
เนี่ย
ระวัง
คุณอาเคยกินไหม
ไม่เคยกิน
โอ้ยมันอร่อยมากเลยนะ
ไปเขาบอกระยะ ลุงแบมเขาอยากไปนวดแล้วแบ่งปัน
อ่าจอดดีๆก่อนลูก
อ่ะหลบครับ
ลุย พี่คุณนาไปแล้ว ฮึบฮึบฮึบด้วย โอ้ออกได้แล้ว
เอาป้า จังหนึ่ง ใครมาแย่งสะพาน
โหพี่คุณนาพี่คุณนา
เรา
speed พี่คุณนา speed
สะพานข้าไปอีก
โอ้พี่คุณนาลงมาแล้วพี่คุณนาลงมาเร็วมาก เอาลงทางเดิมเหรอลูก ค่อยๆจับค่อยๆจับ
มีสิทธิ์
โอเคระวังขา
เงียบไปเลย
จำไปไหนดี อันนี้ก่อน ยืนดีๆดิ โอ้โหมันสูง อันไหน เดินเราก็ได้อ่า ไปไหนต่อ โอ้หามิหามิ อ้าวลงพื้น ลงพื้นเลย ขึ้นมา
มาเลยมาเลย
ป้าขอโทษ
เดี๋ยวหน้าขมำลูก
อ้าว ปวดฉี่
ขี่ตรงหน้า
ถอยไปไหนถอยไปไหน โอ้โห <laughs> ต้องวิ่งขนาดนั้นเลยเหรอถึงจะขึ้นได้ แหวนลื่นพร้อมกันสองคนเลยปะ แหวนลื่นพร้อมกันสองคนสิ อ่ะค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวอย่าเพิ่ง รอพี่คุณาก่อนพร้อมกันนับหนึ่งสองสามแล้วค่อยลงพร้อมกันนะ อ่า หนึ่งสองสามลงมาเลยเฮ้ย อ่ะคุณอาเจอเพื่อน
ไปไป ไปที่ไหนอะ
ไปไหนดีไปไหนดีเล่นไหนดี เอาลงสีฟ้าลงสีฟ้า เอาลงสีเขียว เอาลงสีเขียวเร็ว เอาลงสีเขียวเลย ไปไหนดีไปไหนดี เอาเอาเอา เอาเก่งเข้าวินเหรอ เอาเตะบอลแล้ว เตะไปนู้นแล้ว เอาบันไปแย่งบอลลุงแหม่มเร็ว เตะ เอาบันเตะเร็ว เอาเตะไม่โดน <laughs> ท่าอะไรท่าเตะอะไรอ่ะ
ไปหนึ่งกันทำได้นะ
ใช่อย่างนั้นแหละแล้วก็แล้วก็บีบเขา
ได้ได้ได้
ถ้าใครหยุด เฮ้ยอย่าด้วยอย่า สามารถเปลี่ยนได้แบบกัน
ระวังล้มนะ จะลงแล้วบอกป้านะลูก มาหาพี่คุณากัน
ได้นี้เราจะมา
เอาล่วงเลย ไหนทำดีๆสิทำดีๆเอาใหม่ดีๆก่อน เอาใหม่ดีๆก่อนเร็ว
คนขับรถเลย
แต่ป้ามันจะถ่ายเลยเอาใหม่ดีๆก่อนนะพี่คุณาหลบน้องก่อน ปันยืนดีๆก่อนเดี๋ยวหล่นอีก อ่ะ ยืนตรงกลางสิลูกหนูยืนไม่กลางน่ะ แบ่งปันยืนตรงกลางก่อนดูที่เท้าก่อน ปันเท้าหนูยืนไม่กลางไงหนูยืนตรงกลางก่อนลูก หนูต้องยืนตรงกลางก่อน โอ้โห เฮ้ยเกือบล้มเกือบล้ม ความพยายามเนาะ เราจะปิดคลิปกันที่ตรงนี้นะครับ วันนี้สนุกไหมลูก หันมาก่อน เอาจะตกเดี๋ยวตก สนุกไหม
เออดู
มาใหม่ไหม
มาบาย
แล้ววันนี้จะกลับบ้านยัง
จะกลับบ้านแล้ว
โอเค งั้นบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
โอเค